สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจากเพจเครื่องมือช่างนะครับ วันนี้เราไม่แนะนำนะครับท่านใดนะครับ ช่างหรือพ่อบ้านท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหากบไสไม้นะครับ วันนี้เราไม่แนะนำนะครับเป็นกบไสไม้3นิ้วนะครับ เป็นรุ่น2หน้า2คมนะครับ ตัวนี้ใช้งานง่ายนะครับ ราคาพิเศษนะครับอยู่ที่ 1,000 กับอีก90 บาทนะครับ พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นของยี่ห้อ MASAKI เป็นรุ่นงานหนักนะครับ MK 1900B นะครับ ตัวนี้เป็น MASAKI แท้นะครับ ตัวนี้สามารถเสียบไฟบ้านได้เลยนะครับ สเปคของตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้กำลังวัตต์นะครับอยู่ที่ 870 วัตต์นะครับ สามารถเสียบไฟบ้านได้นะครับกำลังรอบนะครับอยู่ที่ 23,000 รอบต่อนาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงนะครับ ตัวนี้นะครับเวลาถ่านหมดนะครับ เราก็เปลี่ยนถ่านตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้ก็คือช่องระบายอากาศนะครับ ก็คือเวลาความร้อนนะครับ ระบายความร้อนก็ดูดอากาศเข้าไปนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือปรับ เวลาให้กินเนื้อไม้นะครับ ว่าจะกินลึกหรือบางนะครับ ตัวนี้ครับเดี๋ยวฟังเสียงอีกทีนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น2คมนะครับเดี๋ยวดูนะครับ ตัวนี้ก็คือคมแรกนะครับ ใบมีดตัวแรกครับ ตัวนี้ก็คือใบมีดตัวที่2ครับ เป็นรุ่น2คมใช้งานได้นะครับ เป็นรุ่นงานหนักนะครับ ราคานะครับอยู่ที่ 1,000 กับอีก90 บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ สินค้าตัวนี้นะครับรับประกัน 6 เดือนนะครับ เครื่องมีปัญหานะครับ ภายใน 6 เดือนนะครับ เราซ่อมให้ฟรีนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการรีวิวนะครับ ทดสอบกำลังนะครับ สายไม้เลยครับ ครับนะครับรอยครับดูอีกทีครับ ขออีกทีครับ พอครับ ดูครับ เนียนเลยนะครับ จากไม้สีดำๆนะครับ ตัวนี้เนียนเลยนะครับ พิเศษนะครับ กบตัวนี้นะครับ เป็นกบ3นิ้ว2หน้านะครับ ราคาพร้อมส่งนะครับ อยู่ที่ 1,000 กับอีก90 บาทนะครับ มี2สีให้ท่านเลือกครับ ตัวนี้สีเขียวฟ้านะครับ กับสีแดงฟ้านะครับ สีแดงดำนะครับ ครับ สีแดงดำครับ นะครับ ราคาเท่ากันนะครับ สนใจตัวไหนครับ ก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรและระบุสีให้ชัดเจนนะครับ ส่วนการรับประกันสินค้านะครับ เครื่องมีปัญหานะครับ ซ่อมให้ฟรี 6 เดือนนะครับ สนใจนะครับ แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรให้ชัดเจน เน้นย้ำนะครับ ว่าสินค้าของเราเก็บเงินปลายทางนะครับ อย่าโอนเงินก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นของ MASAKI แท้ 100% นะครับ by Japan เลยนะครับ